สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขสวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้ก็ค่ำค่อยลงแลงพี่น้อง อากาศก็ดีขึ้นแล้ว นับจากวานนี้มาหามื้อนี้เนาะ วานนี้ก็มีแดด มื้อนี้ก็มีแดด แล้วก็บ่มีลมพี่น้อง สองมื้อแล้วล่ะ มื้อนี้ไปเลาะบ้านน้องอันนี่มาพี่น้อง บ้านน้องโพสี ว่าสิไปสอนกุ้ง พาบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย เขาลงสอนก่อนแล้ว แล้วบ่ได้ บ่ได้ลงไปสอน นี่เลยน้องโพสีอิน ขอนำเขาให้เฒ่าแม่ ขอนำเขาฝากมาให้เฒ่าแม่ ได้เทามาพี่น้อง ซื้อเทามาถุง 5,000 กีบ 5,000 กีบก็คือประมาณ 15 บาทหรือประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็แว่เจ้อำมาลา ได้ผักแพวมาพร้อม น้องอันนี้เขาไปเก็บ ว่าสิออกไปอยู่เถียงเจ๊ดำ ก็เลยทางผ่านมาก็เลยแว่เอาเลยซะ อุ้ย แมงหน้างำพี่น้อง แมงหน้างำ ก้อยแซ่บ พ่อน้องดีแท็กเอามาปลูกอยู่นาก็คือบ่ทันติด นี่เด้ ทั้งซิวทั้งกุ้งกับพ่อบี อ้อหน่อยหนึ่ง อ้อค่ะ บ่มีหน่อไม้ส้มเนาะแม่เนาะ อ้อใส่บักเล่นค่ะเด้ มีบักเล่นอยู่ นี่เด้ เทาก็งามงาม เดี๋ยวเฮาสิล้างสิเลือกก็เด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ นี่
มีแต่ปลาซิว น้องเอ้ย มีกุ้งซ้ำ
น้ำคือสิตื้น เทาก็งามงาม งามงามพี่น้อง เทาเก่าแม่เอ้ย บ่ได้มีขี้เหงื่อขี้ยุกได้
เออ เออ
สงสัยสิเป็นพี่น้องน้องโพสีหั่นแหละ มาสอนกุ้งก็ได้ ว่าสิให้น้องอันนี้กับน้องโพสีลงสอนเนาะ เฮาบ่ลงเฮาย้านปิง เขตปิงจับไปเอาเทาแต่ปีแล้วนี่นะ เฮาบ่กล้าลงน้ำเลย ลงกะแล่นขึ้นแล่นลง จับใส่บ่จับ จับง่ามขาว่ามันอยากตายไปติเนาะ เดี๋ยวเฮากะสิไปหา ขอเอาหมากแข้งกับมะเขือแม่เฒ่าพี่น้อง
ใส่ปลาซิว
เขือหมากแข้งแม่เฒ่าเฮือนใกล้แล้วพี่น้อง แล้วมาสิแม่ เพราะว่าลาบแล้วเฮาก็สิได้แบ่งให้เพิ่นของเก่านะพี่น้อง กินนำกันตลอดพี่น้องเอ้ย มีหยังก็แบ่งสู่เพิ่นกิน
สองเฒ่า
อยู่สองเฒ่ากับลูกไผ่ ลูกชายก็อยู่กรุงเทพ
ติดโควิดค่ะ บ่ได้ มาบ่ได้
ลูกไผ่แล้วก็หลานน้อยอีกสองคน อีกหลานผู้หนึ่งก็อยู่นานำพ่อนำแม่
มาก็ย่านมันบ่อยากพักผ่อนอยู่อันไกลลูกไกลเมียมา อยากมาหาเมียเลย เลยบ่มาพี่น้องเอ้ย
ล้างอีกก่อน ล้างอีกก่อน น้ำ
ไปล้างน้ำเดียว บ่นั่น
ล้างสามสี่น้ำพุ้นเด้
สามสี่น้ำ
แม่ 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 มันเอายังไปแล้วนะ
นะ ถุงยางนะ พระไปเฮ็ดหยังบัดนี้ เอามาเลย มาแม่ตั้ง มาแม่ตั้ง บ่เฮาบักมุง เอาไปยังถุงยางนะ เอามา เอามา
บ่ได้กินแต่โดนแล้วเนาะแม่เนาะ เสียแต่บ่มีหมากถั่ว หมากถั่วเอามาตำจ้ะ
โอ้ย หมากหอยยังน้อยหนึ่งเนาะ
หอยยัง
เจ้าสิได้ข้าวของบักสุก
หมากหอยน้องโพสีขัวมาให้
นั่นๆๆๆๆ เอามาถุงน่ะ
แม่เราไปขัวมื้อนี้ก็ไปอีกแล้วแม่ ยังบ่ทันมาเดี๋ยวนี้นะ ขัวหอยน่ะ แม่น้องโพสีนั่น โอ้ย ขอบคุณแทนน้องโพสีหลายๆ เด้อ ผู้ที่ซอยให้เพิ่นได้ห้องน้ำ เฮาอยากให้เพิ่นได้แต่เฮิง ตั้งแต่ข้าวบ่ทันเกี่ยวข้าว พวกเฮาไปถ่าย แต่เพิ่นได้นี่ก็ดีใจนำเพิ่นแหละ โอ้ จักมาอีให้หยังเนาะ อ่ะ รอเบิ่งตอนสิซอยสิหั่นเครื่องปรุงแล้วก็ลาบเนาะพี่น้องเนาะ เมนูลาบเทามื้อนี้อาจสิลาบซื่อๆ อาจสิบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะ ไปหาคอปลาแข้งมะเขือก่อน สองเฒ่านอนอยู่เป มะแข้งมีจักต้นไหมเฒ่า เสียแต่บ่มีบักถั่วแม่เฒ่าเอ้ย เสียแต่บ่มีบักถั่ว บอกให้เพิ่นถ่ากินนำเด้อ ว่าจะเพิ่มกินข้าวแลง ยายกับตา ใส่มะเขืออยู่ใส่ มะแข้ง คือบ่มี มีก็บ่หลาย เดี๋ยวเข้าในสวนแล้วก่อนพี่น้อง ลอดเข้า ที่ตัว ข้างภูหมากพริกขี้หนู ลูกโดด หามะเขือก่อน มะเขือ มะเขือ ใส่บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นมะเขือขื่นบ่นี่ฮะ แมงซับ นี่ พี่น้องอยากเบิ่งผักขอนแห้น ว่าซั่น รีวิวให้เบิ่งแหน่ นี่มาพ้อแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ หน้าตาผักขอนแห้นเป็นแนวนี้ค่ะ อ่อมใส่กบใส่เขียดน้อยเขียดโม่ ว้าย สุดยอดพี่น้องเอ้ยนี่ แซ่บแน่นอน อันนี้บ่แม่นเด้อค่ะ หญ้า นี่แหละหน้าตาผักขอนแห้น มีเห็น FC ผู้หนึ่งว่า เจ๊รีวิวให้เฮาเบิ่งแหน่ ผักขอนแห้นว่าซั่น แนวนั่นล่ะพี่น้อง นี่น่ะ หลายได้ หลายผักขอนแห้น สวนแม่เฒ่า น้องที่สาวจ่อยมางมมันหอยเชอรี่ว่าหั่นน่ะ อันนี้หมากแข้งขม บ่มีไผกินพี่น้องค่ะ บ่เอา ดกอยู่ นี่เด้พี่น้อง หลายผักขอนแห้น ผักอีตู่ เฒ่าแม่เอามาให้ลาวปลูก ลาวปลูกอยู่แจ้ได้ว่าเบี้ยผักอีตู่วะ เอามามื้อเช้านี่ ขุดมาแต่นาว่าซั่น อึ๊บ หมากแข้งก็ได้น้อยเดียว ฮอดสวนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเข้าเก็บผักบั่วกับผักเสริม เฒ่าแม่งามอีหลีพี่น้อง สองกะละมัง ปลูกใส่กะละมัง เดี๋ยวเฮาสิเข้าเก็บผักแพวเพิ่มพี่น้อง แล้วกะ เพราะว่าเก็บมาแต่เฮือนเจ๊อำมาลา น้องอันนี้เขาไปเก็บ บ่หลายปานใด ผักแพวแล้วก็สิหลีเอาผักหอมเปรย์เนาะ นี่ เดี๋ยวเก็บผักแพว เอ้ย ผักอันนี้พี่น้อง ผักหอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อย หลายคักของเฒ่าแม่ แซ่บได้ ใส่ตำก็แซ่บคือกัน ตำป่า อันนี้ผักหนอกนี่ มาเกิดแหยมอีก เฮาเอามาปลูก น่ะ หลายอยู่เด้พี่น้อง ผักหนอก อันผักแพวก็สิตายแล้วล่ะ เอามาปลูกอยู่นาก็บ่ติดซ้ำ เบี้ยผักอีตู่ ขุดมาจากนา ປູກພໍໄດ້ຈ່ອມຢູ່ບ້ານພີ່ນ້ອງ ສວນໃຫຍ່ເຮົາຢູ່ນາພຸ້ນລະ ພໍໄດ້ຈ່ອມຢູ່ບ້ານ. ນີ້ຜັກເສີມຂົນ ປາດ ຢູ່ນີ້ແຮ່ງໃບໃຫຍ່ໃບຍາວພີ່ນ້ອງ. ຜັກຊີໃບເລື່ອຍຈະມາງາມແທ້ ອັນນີ້ ປາດ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ເພິ່ງຊິເຄີຍເຫັນພີ່ນ້ອງ ໂພດໂພແທ້ອັນນີ້ ອຸ້ຍ ເບິ່ງ ຊິລອງເກັບໄປໃສ່ເບິ່ງ. ປ້າ ຜັກຫອມເປແໝ ຜັກຫອມເປພັນຫຍັງຄືມາໃຫຍ່ແທ້ນີ້ນະ. ປ້າ ສອງເຫງົາ ສາມເຫງົາພີ້ ປາດ ສາມເຫງົານີ້ນະ ເຮົາຫາກະເຫັນ ງາມງາມ. ລິຜັກບົວກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນນະ ແຈໃດກໍມີພີ່ນ້ອງ ເຖົ້າແມ່ປູກຜັກອີ່ຕູ່ມ້ຽນ ພຸ້ນ ແຈພຸ້ນກໍມີ ແຈນີ້ກໍມີພີ່ນ້ອງ ນີ້ ພຸ້ນນະ ຊ່ຳຊິກິນ ຢູ່ນາກໍຕັ້ງເປັນເທົ່າໃດຂຸມ. ງາມບໍ່ ດອກໄມ້ເຮົາພີ່ນ້ອງ ດອກສົມ. ຜັກເທົາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ ນີ້ຜັກເກັບມາຮຽບຮ້ອຍ ບໍ່ມີແຕ່ໝາກຖົ່ວ ຫົວຫອຍກໍເຫຼືອເຖົ້າແມ່ຕົ້ມກິນ ຕົ້ມເຫຼືອກິນຕອນທ່ຽງ ນ້ອງຊີເອົາມາຕອນທ່ຽງພໍດີເລີຍ ແມ່ກໍລ້າງຈັດການເລີຍ. ຜັກແລ້ວກໍເອົາໄປລວກນ້ຳຮ້ອນໆ ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຄາວແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ຫັ້ນບໍ່ມີສານເຄມີເດ້ ເຂົາເຈົ້າຊິກິນນ້ຳເຢັນໆ ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳອຸ່ນ ໂອ້ຍ ອຸ່ນຍັງໄດ້ແມ່ເອີຍ ເຫັນເຢັນໆ. ແຕ່ຕະກີ້ບໍ່ມີປຸຍ ບໍ່ມີສານເຄມີ
ເຂົາອຸ່ນໆ ເຂົາຮູ້ຈັກ
ຄູ່ມື້ນີ້ໄວ້
ກິນບໍ່ໄດ້
ຕ້ອງເດືອດໆ ພົດໆ ພີ່ນ້ອງ. ໄປເຖົ້າແມ່
ນ້ຳອຸ່ນກໍບໍ່ຄວນຈະພໍວ່າ
ບໍ່ພໍວ່າຫຍັງ.
ເອີ ແລ້ວໄປຊ່ວຍເບິ່ງຢູ່ພຸ້ນ.
ຊອຍຜັກລວມມິດກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມີຜັກແພ້ວ ຫອມເປ ຜັກຫອມບົວ ໝາກແຂ້ງໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໝາກເຂືອພີ່ນ້ອງ ຫົວຫອຍ ກົບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາບເທົາໃນຄລິບນີ້ ມີເຍອະແຍະເລີຍ. ຍັງຫົວສີໄຄເດ້ເນາະ ດຽວໄປເອົາມາໃສ່ນຳຫຼັງພີ່ນ້ອງ.
ເທົາ 20 ບາດ
5,000 ກີບແມ່ ຄັນ 20 ບາດກໍ 6,000. ຕອນໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະ.
มีดบ่เข้า โอ๊ย เจ็บมือ ไม่ใส่เยอะค่ะ เพราะว่าเทาไม่เยอะ โห แต่ผักนี่ก็ยังถ้วยหนึ่ง พี่น้องเอ้ย รอปรุงเนาะบัดนี้เนาะ นี่ค่ะ แล้วแล้วค่ะ
อ้าว เด้อ ข้างแขวมันน่ะ
ข้างแขว ขออภัยนำท่านที่บ่กินกบเด้อจ้ะเด้อ กบสามโต แข้วกบ ท่านแม่ว่าเอาแข้วมันออก โอ๊ย จองหั่นนะ จองท่านแม่หั่นนะ หอยกันนี่แหละพี่น้อง หน่อยเดียว ไล่หยอกกันจนสาดปี้นหมาก็ได้ บ่ตำแหลก ตำแหลกมันจะเป็นตอนกบ มาจนสากบ่ได้ล้าง นี่ เห็นอยู่บ่ล่ะ เห็นอยู่บ่คะพี่น้อง เห็นอยู่ดอกเนาะ ตะวันตกดินแล้วค่ะ ข้าวคั่วปุกขาวนี่บ่แม่
เออ ปุกใหญ่นะ
โอ้ย ปุกใหญ่กับปุกขาวก็อันเดียวกันนี่ล่ะ แป้งนัวอยู่ไส ลาบเทากินแลงพี่น้อง
เออ
คือสิบ่เผ็ด หมากพริก มีหลายอยู่ดอกเนาะ
หลายยังเบิดล่ะ
ในห้างก็เบิดบ่แม่ อุ้ยตาย โอ้ย อยากจามได้บ่เนี่ย เขาดัง โอ้ย
ขั่วสี่กระทะ บ่เบิด มันสิไปใส่พี่น้อง
นี่มันแซ่บนะตัวนี้พี่น้อง เสียแต่บ่มีบักถั่ว เนี่ยมันน่ะบักถั่วพี่น้อง แล้วแหละพี่น้อง ปรุงเสร็จแล้ว แล้วก็จะเอาผักลงพี่น้อง ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธี โอ้ย โอ้ย จามบาดเดียว เสร็จพิธีพี่น้อง เฮาน่าสิลาบใส่กะซามเนาะ จั่งสิเห็น กะซามข้อยจักอยู่ตรงใด อ่ะ ตามนี่แหละพี่น้อง ซิมก่อน จางค่ะ จางแฮงด้วย
จางอะไร
อ่ะ แล้วล่ะพี่น้อง สิได้ลาได้เด้อบาดนี้ แซ่บนัวเลย ลาบเทาใส่กบสามโตพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้สายแดกให้เด้อพี่น้อง ฝากไว้ในอ้อมเอิกอ้อมใจท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าปะกันเด้อ ขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี